อย่าปล่อยให้มีหนี้เพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้ เพราะภาระหนี้จะทำให้เราพัง วงจรหนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ต้องเป็นการกู้หนี้เพื่อต่อยอดในการสร้างผลผลิต และสามารถจ่ายคืนหนี้ได้ในอนาคต นี่เป็นความเดิมตอนที่แล้วครับที่เราทำความเข้าใจว่าเศรษฐกิจนั้นเปรียบเสมือนกับเครื่องจักรเลยแหละครับ และทำความเข้าใจว่าวงจรหนี้นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เป็นตอนที่สองครับ ยังไงก็ย้อนกลับไปดูตอนแรกด้วยครับ EigBanphot Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ วันนี้ชวนมาวิเคราะห์วงจรเศรษฐกิจกับคุณ Ray Dalio สุดยอด hedge fund แห่งยุคนี้กันต่อครับ ช่วงที่เศรษฐกิจขยายตัวมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของ short term debt cycle วงจรหนี้ระยะสั้น การใช้จ่ายเติบโตจากการใช้เครดิตหรือว่าเงินกู้ ซึ่งก็มาจากสมการเม็ดเงินการใช้จ่ายทั้งหมดหารด้วยปริมาณสินค้าทั้งหมดก็จะเท่ากับราคาสินค้าครับ เมื่อมีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น รายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นในอัตราที่มากกว่าอัตราการผลิตสินค้า ก็จะมีผลทำให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นไปครับ และนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเกิดสภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง และเมื่อเรานั้นสวมหมวกเป็นธนาคารกลางทางธนาคารกลางนะครับพอเห็นแบบนี้เขาไม่ค่อยปลื้มนะครับกับภาวะเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงมากเกินไปเพราะจะมีปัญหาตามมานะพอเห็นราคาสินค้าเพิ่มขึ้นเยอะมากทางธนาคารกลางเนี่ยก็จะขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็แตะเบรกทางเศรษฐกิจซึ่งนั่นก็จะทำให้เหลือไม่กี่คนครับที่สามารถกู้ยืมเงินได้เพราะต้นทุนนั้นเพิ่มมากขึ้นคล้ายๆกับสถานการณ์ที่เราต้องจ่ายค่าบัตรเครดิตเป็นรายเดือนเพิ่มขึ้นครับนั่นก็แปลว่าคนเราเนี่ยจะเหลือเงินในกระเป๋าน้อยลงการใช้จ่ายก็จะชะลอลงแล้วก็กลับไปที่แนวความคิดเดิมว่าถ้ารายจ่ายของคนหนึ่งกลายเป็นรายได้ของอีกคนหนึ่งนั่นก็แปลว่าถ้ารายจ่ายของเราลดลงรายได้ของอีกคนก็จะลดลงตามไปด้วยก็เป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับและเมื่อคนใช้จ่ายน้อยลงก็จะทำให้ราคาสินค้าลดลงเราจะเรียกว่าภาวะเงินฝืดเมื่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลงก็จะทำให้เรานั้นเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยและถ้าว่าภาวะถดถอยรุนแรงหนักเกินไปและถ้าช่วงนั้นเงินเฟ้อไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปธนาคารกลางเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งและด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเนี่ยนะครับก็จะทำให้ภาระหนี้ลดลงการกู้หนี้ยืมสินแล้วก็การใช้จ่ายก็จะกลับมาเราก็จะเห็นการขยายตัวของเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่าระบบเศรษฐกิจนั้นทำงานเหมือนกับเครื่องจักรยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ ในช่วงที่สินเชื่อหาได้ง่ายอนุมัติง่ายนะครับก็จะมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวส่วนถ้าเป็นช่วงที่สินเชื่อไม่สามารถหาได้ง่ายเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยคนก็ไม่ปล่อยกู้วงจรนี้ถูกควบคุมโดยธนาคารกลางอันนี้จะเป็นหลักเลยนะครับวงจรนี้ระยะสั้นส่วนใหญ่ใช้เวลา ห้าถึงแปด ปีแต่ก็จะเกิดแบบเนี้ยซ้ำไปซ้ำมาหลายสิบปีแต่ข้อสังเกตคือจุดต่ำสุดของรอบวัฏจักรนั้นจะยกตัวสูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็เต็มไปด้วยหนี้สินที่พอกพูนขึ้นไปอีกซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะเราก็มีแนวโน้มที่จะกู้หนี้ยืมสินแล้วก็ใช้จ่ายมากขึ้นถ้าหากว่าเราสามารถกู้ได้เนี่ยนะครับแทนที่จะไปจ่ายเงินต้นเขานะครับ และแน่นอนครับพอเป็นแบบนี้เป็นนานๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ภาระหนี้สินนั้นเพิ่มขึ้นมากกว่ารายได้ไปจนถึงจุดที่หนี้เนี่ยไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกต่อไปโดยสาเหตุนะครับก็มาจากต้นทุนของภาระหนี้ที่สูงเกินไปครับอัตราดอกเบี้ยก็ไม่สามารถลดลงได้อีกนะนั่นก็เลยทำให้เกิดวงจรหนี้ระยะยาว long term debt cycle สิ่งน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับแม้ว่าคนจำนวนมากจะเป็นหนี้มากขึ้นแต่คนปล่อยกู้ยังให้เครดิตและขยายวงเงินสินเชื่อไปเรื่อยๆเราอาจจะเจ็บนะครับเพราะว่าแหมของมันต้องมีอ่ะเราก็ต้องซื้ออะไรนู่นนี่นั่นอะไรไปเรื่อยนะครับและธรรมชาตินะครับทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะที่ผ่านมาทุกอย่างไปได้สวยภาพจำทุกอย่างมันดีหมดรายได้ก็พุ่งเพิ่มมากขึ้นมูลค่าทรัพย์สินก็พุ่งตลาดหุ้นก็ไปต่อนั่นก็แปลว่าคนส่วนใหญ่นะยังมีตังจ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการและก็สินทรัพย์ทางการเงินเรียกได้ว่าซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าว่ากันเถอะนะครับแต่เป็นการซื้อด้วยหนี้ด้วยเงินที่ยืมมานะฮะเมื่อคนทำอย่างนี้กันเยอะๆเราจะเรียกว่าภาวะฟองสบู่ดังนั้นแม้ว่าหนี้จะเพิ่มมากขึ้นแต่รายได้ก็ยังเพิ่มมากขึ้นเร็วมากเพียงพอที่จะเฉยตรงนี้อาจจะยังไม่มีปัญหาอะไรตราบใดที่รายได้ยังเพิ่มขึ้นนะครับภาระหนี้ก็ยังสามารถบริหารจัดการได้แต่ถ้ามูลค่าสินทรัพย์เพิ่มสูงเพิ่มมากขึ้นผู้คนยืมเงินจำนวนมากเพื่อซื้อสินทรัพย์เป็นการลงทุนราคาก็เพิ่มมากขึ้นคนก็รู้สึกความมั่งคั่งมากขึ้นแต่ในภาพความเป็นจริงจะเห็นว่าสิ่งนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ตลอดรอดฝั่งเพราะตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาภาระหนี้มันเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆและแน่นอนนะครับว่าพอถึงจุดหนึ่งนะภาระค่าใช้จ่ายในการชำระหนี้เช่นดอกเบี้ยมันก็จะเติบโตเร็วกว่ารายได้แน่ๆและในท้ายที่สุดนะครับคนก็จะลดการใช้จ่ายลงครับ และเนื่องจากว่ารายจ่ายของคนหนึ่งเป็นรายได้ของอีกคนนะนั่นก็แปลว่าถ้าคนหนึ่งลดการใช้จ่ายลงก็จะทำให้รายได้ของอีกคนเนี่ยเริ่มลดลงตามไปด้วยซึ่งก็จะทำให้คนนั้นมีความน่าเชื่อถือทางเครดิตลดลงการกู้ยืมก็จะลดลงครับและเรื่องตลกร้ายคือภาระดอกเบี้ยยังคงเพิ่มมากขึ้นซึ่งนั่นก็จะยิ่งทำให้การใช้จ่ายลดลงมากขึ้นอีกและนั่นก็เป็นจุดที่วัฏจักรเริ่มพลิกกลับตัวเป็นขาลงแล้วก็เป็นจุดพีคของ long term debt cycle เลยล่ะครับสรุปตรงนี้ก่อนนะครับว่าการที่จะไปถึงจุดพีคได้เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยสองส่วน หนึ่ง คือภาระหนี้ที่สูงเกินไป สอง นโยบายการเงินเช่นการลดดอกเบี้ยไร้ประสิทธิภาพไม่สามารถทำให้เกิดการเติบโตของหนี้ได้อีกต่อไปและนั่นคือการเริ่มต้นของกระบวนการที่เรียกว่า deleveraging เพื่อปรับสมดุลให้สัดส่วนภาระหนี้ที่ต้องจ่ายต่อรายได้ให้ลดลงนั่นเองครับ Deleveraging นั้นคือกระบวนการลดภาระหนี้สินในระบบเศรษฐกิจครับสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกายุโรปแล้วก็ประเทศอื่นๆของโลกด้วยนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันแปด ครับเกิดขึ้นด้วยเหตุผลเดียวกันกับที่เคยเกิดในญี่ปุ่นในช่วง หนึ่งเก้าแปดเก้า และอีกครั้งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงปี หนึ่งเก้าสองเก้า นะครับส่วนตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มดำเนินการ deleveraging แล้วนะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่เริ่มลดการใช้จ่ายเพราะรายรับลดลงครับเครดิตก็เริ่มหายไปราคาสินทรัพย์ก็เริ่มถูกเทเริ่มตกต่ำธนาคารก็ถูกบีบทุกทิศทางส่วนตลาดหุ้นก็เริ่มตกความตึงเครียดปัญหาสังคมเพิ่มขึ้นและสูตรเดิมครับเมื่อรายได้เริ่มลดลงนะและภาระการชำระหนี้ก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นทางผู้กู้ก็ถูกบีบนะไม่มีความน่าเชื่อถืออีกต่อไปเครดิตก็เริ่มเหือดหายผู้กู้ก็ไม่สามารถยืมเงินมากเพียงพอในการชำระหนี้เมื่อไปต่อไม่ไหวพอถึงจุดหนึ่งครับทางลูกหนี้ก็จะถูกบังคับให้ขายสินทรัพย์และเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราร้อนเงิน รีบในการขายทรัพย์สินนะครับก็จะยิ่งทำให้ตลาดร่วงเละเทะคนขายก็ได้ราคาไม่ดีจริงไหมครับในขณะเดียวกันนะการใช้จ่ายก็จะลดลงแล้วก็เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นพังทลายตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ร่วงหนักในขณะเดียวกันธนาคารพาณิชย์เองก็เจอกับปัญหาและเมื่อราคาสินทรัพย์ลดลงมูลค่าทรัพย์สินที่ค้ำประกันก็ลดลงนั่นยิ่งทำให้ผู้กู้มีความน่าเชื่อถือทางเครดิตน้อยลงตามไปด้วยคนก็จะรู้สึกว่ายากจนลงเครดิตหรือการปล่อยสินเชื่อก็หายไปอย่างรวดเร็วการใช้จ่ายก็น้อยลงพอการใช้จ่ายน้อยลงก็ทำให้รายได้น้อยลงไปอีกความมั่งคั่งก็น้อยลงพอความมั่งคั่งน้อยลงเครดิตและการปล่อยสินเชื่อก็น้อยลงไปอีกนั่นก็ยิ่งทำให้การกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับก็จะน้อยลงเป็นวงจรอุบาทแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละครับในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยการลดอัตราดอกเบี้ยถามว่าช่วยได้ไหมช่วยในแง่ของการกระตุ้นการกู้ยืมและช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ถ้าเป็นช่วงที่เป็น deleveraging เนี่ยนะครับการลดอัตราดอกเบี้ยไม่ได้ผลนะฮะเนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยต่ำแทบจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วซึ่งทำให้ธนาคารกลางสูญเสียความสามารถในการใช้นโยบายการเงินในการลดภาระหนี้รวมไปถึงการกระตุ้นการเติบโตภาคเอกชนได้นะเหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วก็ปี สองพันแปด แต่ถ้าเป็นช่วง deleveraging ครับจะเป็นช่วงที่ลูกหนี้มีภาระหนี้มากเกินไปไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยอีกต่อไปแล้วเจ้าหนี้เขาก็รู้นะครับว่าหนี้มีจำนวนเยอะมากมากเกินกว่าที่จะสามารถจ่ายคืนได้เต็มจำนวนครับ ทางลูกหนี้ก็สูญเสียความสามารถในการชำระหนี้และมูลค่าหลักประกันก็ลดลงเป็นช่วงที่รู้สึกแย่มากครับหลังจากนั้นเจ้าหนี้ก็จะหยุดการปล่อยกู้ทางลูกหนี้ก็จะหยุดการกู้ยืมโดยคิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วแต่ปัญหาใหญ่สำหรับเศรษฐกิจแบบนั้นคือภาระสูงเกินภาระหนี้เนี่ยนะฮะมันต้องลดลงมาให้ได้นะครับมีสี่วิธีที่จะทำได้วิธีแรกคนทั่วไปบริษัทห้างร้านธุรกิจแล้วก็รัฐบาลต้องลดการใช้จ่ายรัดเข็มขัดก่อน สอง หนี้จะต้องลดลงผ่านการผิดนัดชำระหนี้หรือว่าการปรับโครงสร้างหนี้ สาม กระจายความมั่งคั่งจากคนที่มีตังไปให้กับคนที่ไม่มีเพราะจะเกิดสถานการณ์ที่คนเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องให้ลดความเหลื่อมล้ำและวิธีที่สี่ครับคือธนาคารกลางนี่แหละจะต้องพิมพ์เงินปั๊มเงินเข้าสู่ระบบเพื่อชำระหนี้ทางอ้อมทั้งสี่วิธีเนี่ยช่วยลดอัตราส่วนหนี้ต่อรายได้ได้เหมือนกันแต่ว่าผลกระทบไม่เหมือนกันครับเช่นการลดหนี้การรัดเข็มขัดการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็การกระจายความมั่งคั่งเนี่ยเป็นวิธีที่ทำให้เกิดภาวะเงินฝืดและการชะลอตัวของเศรษฐกิจแต่การพิมพ์เงินเข้าสู่ระบบจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยทั่วไปครับการใช้จ่ายจะถูกตัดก่อนเสมอคนทั่วไปนะภาคธุรกิจภาคธนาคารหรือแม้กระทั่งรัฐบาลต่างก็รัดเข็มขัดลดค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อที่จะให้พวกเขามีเงินในการชำระหนี้และเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ลูกหนี้หยุดการก่อหนี้เพิ่มและเริ่มชำระหนี้ก้อนเดิมก็จะทำให้เราคาดการณ์นะครับว่าภาระหนี้น่าจะลดลงได้ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะช่วงที่การใช้จ่ายถูกตัดให้ลดลงก็จะมีผลต่อรายได้ของอีกคนหนึ่งประเด็นคือตรงนี้ครับคือรายได้ของคนกลุ่มนี้ลดลงไปเร็วกว่ายอดที่เขาต้องชำระหนี้นั่นก็เลยทำให้ปัญหาภาระหนี้นั้นเกิดวิกฤตหนักมากขึ้นสถานการณ์แบบนี้เรียกว่าภาวะเงินฝืดครับและสร้างผลกระทบสร้างความเจ็บปวดไปทั้งระบบเศรษฐกิจนะเรื่องที่น่าเศร้าอยู่ตรงนี้ครับก็คือจะเป็นช่วงที่ภาคธุรกิจนั้นถูกบีบบังคับให้ลดต้นทุน ซึ่งนั่นหมายความว่าบางส่วนไปต่อไม่ไหวก็ต้องมีการปลดพนักงาน แล้วพอมีการว่างงานที่เพิ่มมากขึ้น เรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นคือลูกหนี้ก็เริ่มรู้ตัวว่าตัวเองไม่สามารถชำระคืนเงินกู้ได้ นั่นก็แปลว่าเจ้าหนี้เองก็มีโอกาสงานเข้าแล้วล่ะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะ เมื่อลูกหนี้ไม่ชำระคืนหนี้กับธนาคาร ก็จะทำให้คนเยอะมากเริ่มกังวลนะครับว่าธนาคารจะไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยคืนได้ ก็อาจจะเกิดภาวะแห่มันไปถอนเงินออกจากธนาคารแบงก์รันว่างั้นเถอะนะครับ ธนาคารก็จะมีสถานะทางการเงินที่ตึงตัว และถ้าเลวร้ายจนถึงขั้นที่ทำให้ผู้คนธุรกิจแล้วก็ธนาคารผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมา ก็จะทำให้เกิดการหดตัวทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ซึ่งนั่นจะทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ Depression คือภาวะหดตัวของเศรษฐกิจในช่วงที่เกิดการ deleveraging กระบวนการลดภาระหนี้สินในระบบครับ เพราะถึงแม้ว่าธนาคารกลางจะลดดอกเบี้ยแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาการหดตัวของหนี้ภาคเอกชนได้ ข้อสังเกตคือลูกหนี้จำนวนมากต้องจ่ายตังที่กู้ยืมมามากกว่าเงินที่มี และนโยบายการเงินของธนาคารกลางก็ไม่มีประสิทธิภาพ และเมื่อเกิด สอง ข้อนี้งานก็เข้าสิครับ ตัวอย่างที่คุณ Ray Dalio ยกมาคือตัวอย่างที่บาร์ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับซื้อเบียร์เอาไว้นะฮะแล้วก็แปะเอาไว้นะแต่สัญญาว่าจะจ่ายเงินทีหลัง ปรากฏว่าเราเบี้ยวเราไม่จ่ายนั่นก็แปลว่าเจ้าของร้านเจอผลกระทบแล้วใช่ไหมครับใจเขาใจเราแหละฮะที่เจ้าหนี้เองก็ไม่อยากให้ทรัพย์สินของตัวเองหายไป แล้วก็จะต้องยอมให้มีการปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งแม้ว่าอาจจะทำให้เจ้าหนี้ได้รับเงินคืนน้อยลง หรือได้รับเงินคืนในกรอบระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้น หรืออาจจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าที่ตกลงกันไว้ในครั้งแรก แต่จะได้น้อยแค่ไหนนะ ก็ต้องเอาไว้ก่อนครับหรือที่เรียกว่ากำอุจจาระดีกว่ากำตดครับแน่นอนว่าการปรับโครงสร้างหนี้ทำให้รายได้และมูลค่าทรัพย์สินหายไปเช่นกัน นั่นก็จะยิ่งทำให้ภาระหนี้ยิ่งแย่ลงไปอีกครับ เช่นเดียวกับการลดการใช้จ่าย การลดหนี้ก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวด แล้วก็ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อได้เช่นกันครับ ทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบต่อรัฐบาลด้วยนะ เนื่องจากว่าถ้าประชาชนแล้วก็บริษัทห้างร้านมีรายได้ที่ลดลง การจ้างงานก็น้อยลง นั่นหมายความว่ารัฐบาลจะจัดเก็บภาษีก็น้อยลงตามไปด้วย ในขณะเดียวกันครับก็ต้องเพิ่มการใช้จ่ายนะ เนื่องจากว่าการว่างงานเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญครับผู้ว่างงานจำนวนมากก็มีเงินออมไม่พอ และต้องการความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอยู่แล้ว นอกจากนี้ครับรัฐบาลจะต้องมีการจัดทำแผนกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มการใช้จ่ายเพื่อเป็นการชดเชยเศรษฐกิจที่หดตัวลงไปด้วยการขาดดุลทางการคลังของรัฐบาลก็จะเป็นปัญหาตามมา เพราะรัฐบาลใช้จ่ายมากกว่ารายได้ สถานะทางการเงินก็จะสั่นคลอนได้ครับ ทางเลือกมีอยู่สองทาง คือรัฐบาลจำเป็นต้องขึ้นภาษี หรือไม่งั้นก็ต้องกู้ยืมเงินเพิ่ม แต่พอรายได้ลดลงทำให้คนตกงานเยอะ แล้วจะขึ้นภาษีกับใครล่ะครับ คำตอบคือ the rich หรือว่าคนรวยนั่นเองครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลต้องการเงินมากขึ้น และเนื่องจากว่าความมั่งคั่งกระจุกอยู่ในมือของคนไม่กี่คน มีคนรวยไม่กี่คนว่างั้นเถอะนะครับรัฐบาลก็เลยจำเป็นครับต้องขึ้นภาษีจากคนรวย เป็นการกระจายความมั่งคั่งในระบบเศรษฐกิจ จากคนที่มีตังไปให้กับคนที่ไม่มีตังซึ่งแน่นอนครับก็จะมีกระแสความไม่พึงพอใจ แต่ในขณะเดียวกันครับคนรวยก็ถูกบีบจากภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ราคาสินค้าก็ตกต่ำภาษีที่สูงเพิ่มมากขึ้นก็สร้างความไม่พอใจอีกนะฮะและถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจตกต่ำเป็นหนังม้วนยาวแบบนี้ ก็จะทำให้เกิดปัญหาและความตึงเครียดทางสังคม เกิดการประท้วง เกิดการปะทะกัน ไม่ใช่แค่ เรื่องภายในประเทศเท่านั้นนะครับแต่ปัญหาความตึงเครียดระหว่างประเทศก็จะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศลูกหนี้และเจ้าหนี้สถานการณ์นี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ระดับโลกเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเครดิตหมดเจ้าหนี้ไม่ปล่อยกู้ก็เลยทำให้คนมีเงินไม่พอผู้คนหมดหวังกับเงินและเป็นที่มาว่าธนาคารกลางกระโดดเข้ามาก็คือการพิมพ์เงินนั่นแหละครับธนาคารกลางพิมพ์เงินออกมาเหมือนกับเสกเงินในอากาศและใช้เพื่อซื้อสินทรัพย์ทางการเงินและพันธบัตรรัฐบาลประเด็นนี้ค่อนข้างมีความอ่อนไหวต่อภาวะเงินเฟ้อด้วยนะครับต้องวางแผนให้พอดิบพอดีถึงจะช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้สหรัฐอเมริกาก็เคยใช้วิธีนี้ในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ The Great Depression และอีกครั้งหนึ่งในช่วงปี สองพันแปด ครับเมื่อธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาพิมพ์เงินมากกว่า สอง ล้านล้านเหรียญยังไม่นับด้วยนะว่าธนาคารกลางอื่นทั่วโลกก็พิมพ์เงินจำนวนมหาศาลธนาคารกลางพิมพ์เงินออกมาแล้วก็ไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินเป็นปัจจัยที่ช่วยผลักดันให้ราคาสินทรัพย์ซึ่งทำให้คนนั้นมีความน่าเชื่อถือทางเครดิตมากขึ้นแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ช่วยเฉพาะคนที่มีทรัพย์สินทางการเงินเท่านั้นเพราะธนาคารกลางสามารถพิมพ์เงินได้ก็จริงนะครับแต่สามารถซื้อได้เฉพาะสินทรัพย์ทางการเงินหุ้นตราสารหนี้ทองคำเพิ่มขึ้นหมดคนรวยยิ่งรวยขึ้นว่างั้นเถอะครับแต่ในทางกลับกันรัฐบาลสามารถซื้อสินค้าและบริการและแจกเงินให้กับประชาชนได้แล้วก็ใช้นโยบายประชานิยมได้แต่ไม่สามารถพิมพ์เงินได้เองนั่นแปลว่าทั้งสองหน่วยงานเนี่ยรัฐบาลและธนาคารกลางก็ต้องร่วมมือกันหลักการนะครับคือถ้ามีการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็เท่ากับว่าธนาคารกลางให้เงินกู้ยืมกับรัฐบาลทำให้ช่วยเพิ่มการใช้จ่ายในสินค้าและบริการผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและผลประโยชน์การว่างงานวิธีนี้จะเพิ่มรายได้ของประชาชนแต่ก็จะเป็นการเพิ่มหนี้ของรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามนะครับจะช่วยลดภาระหนี้ในระบบเศรษฐกิจได้เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เสี่ยงมากครับผู้กำหนดนโยบายต้องสร้างสมดุลระหว่างสี่วิธีที่ช่วยลดภาระหนี้ทั้งระบบครับ Deflationary deleveraging คือช่วงที่นโยบายการเงินไร้ประสิทธิภาพเนื่องมาจากว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่สามารถลดลงไปได้ไปมากกว่านั้นแล้วนะครับเพราะเกือบจะแตะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนั่นแปลว่าการลดดอกเบี้ยไม่สามารถช่วยทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยในเศรษฐกิจได้เหมือนเดิมก็ต้องหาวิธีอื่นนะครับขั้นตอนการทำ deleveraging นั้นสามารถเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเกิดภาวะ depression ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับแต่ต้องมีการบริหารจัดการให้ดีและก็มีความสมดุลด้วยความสมดุลที่เหมาะสมนั้นต้องมีการผสมผสานกันของการลดค่าใช้จ่ายการลดหนี้การถ่ายโอนความมั่งคั่งและการพิมพ์เงินเพื่อให้สามารถรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและสังคมได้บางคนอาจจะตั้งคำถามว่าโอ้โหการพิมพ์เงินเนี่ยเพิ่มอัตราเงินเฟ้อหรือเปล่าอันนี้ให้นึกกลับไปหลักการเดิมนะครับว่าการใช้จ่ายโดยภาพรวมนะประกอบไปด้วย money บวกกับเครดิตถ้าหากสามารถลดเครดิตได้ในสัดส่วนที่พอๆกับการพิมพ์เงินเข้าไปในระบบเนี่ยนะครับการใช้จ่ายโดยภาพรวมก็จะไม่เปลี่ยนแปลงมันก็จะตู้ต้ากันไปนะฮะนั่นแปลว่าราคาสินค้าก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกันดังนั้นจึงไม่ควรพิมพ์เงินมากเกินไปเพราะจะเกิดปัญหา hyperinflation เพราะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงเกินกว่าที่จะควบคุมได้ทีนี้ธนาคารกลางก็ไม่ใช่แค่การกระตุ้นการเติบโตทางรายได้เท่านั้นนะครับแต่ต้องเป็นอัตราการเติบโตของรายได้ที่สูงกว่าอัตราการเติบโตของดอกเบี้ยของหนี้ทั้งหมดอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับโดยพื้นฐานแล้วรายได้ต้องเติบโตเร็วกว่าหนี้ที่เพิ่มมากขึ้นถึงจะรอดนะตัวอย่างเช่นสมมติว่าอัตราส่วนหนี้สินต่อรายได้อยู่ที่ ร้อยเปอ ปอร์เซ็นต์ ความหมายก็คือว่าจำนวนหนี้เท่ากับจำนวนรายได้ของคนในประเทศที่ทำได้ภายใน หนึ่ง ปี แต่ถ้าว่าหนี้เติบโตที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ในขณะที่รายได้เติบโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่มีทางที่จะลดหนี้ได้เลยนะครับ นั่นแปลว่าประเทศนั้นเนี่ยต้องพิมพ์เงินให้มากเพียงพอ เพื่อที่จะให้อัตราการเติบโตของรายได้ของคนในประเทศสูงกว่าอัตราการเติบโตของดอกเบี้ยนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับการพิมพ์เงินเนี่ยสามารถถูกใช้ในทางที่ผิดได้ง่ายเหมือนกันนะ เนื่องจากว่าทำง่ายครับ แล้วคนก็ชอบวิธีนี้ด้วยเมื่อเทียบกับทางเลือกแบบอื่นๆ สิ่งที่สำคัญคือการหลีกเลี่ยงการพิมพ์เงินมากเกินไป และทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อที่สูงเกินความเป็นจริงนะครับ โดยเมื่อรายได้ของคนเริ่มสูงมากขึ้น ลูกหนี้เริ่มมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น และเมื่อลูกหนี้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ทางเจ้าหนี้ก็จะเริ่มกล้าที่จะให้ยืมเงินอีกครั้ง คนก็จะสามารถใช้จ่ายได้มากขึ้น ในที่สุดเศรษฐกิจก็จะเริ่มกลับมาเติบโต นับหนึ่งใหม่ เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจรอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง ปกติวงจรแบบนี้จะเกิดขึ้นใช้เวลาประมาณอย่างน้อยๆก็ สิบ ปี กว่าจะทำให้ภาระหนี้ลดลงไป และทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะเข้าสู่ช่วงทศวรรษที่หายไป the lost decade ลองกลับไปดูภาพนี้นะครับที่เอาทั้ง short term debt cycle ไปวาดบน long term debt cycle หลังจากนั้นก็ไปวางซ้อนทับกับ trend line productivity growth อีกทีหนึ่ง จะได้ภาพนี้นะครับ ภาพนี้สำคัญมากนะ เพราะจะทำให้เราเข้าใจภาพทั้งหมด ว่าเราเคยผ่านอะไรมาบ้าง ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของวงจรของเศรษฐกิจ และกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนจะได้ตั้งรับกันได้ และจะได้รู้ด้วยนะครับว่าควรจะต้องลงทุนยังไง โดยทั่วไปครับขาขึ้นของวงจรหนี้ระยะยาวนี้สามารถอยู่ไปได้หลายทศวรรษเลยนะครับ แต่ความผันผวนของวงจรหนี้ระยะสั้นนั้นขึ้นอยู่กับนโยบายดอกเบี้ยจากธนาคารกลางว่าจะมีมาตรการเข้มงวดหรือว่าผ่อนคลายหรือการปล่อยสินเชื่อหรือเครดิตมากแค่ไหนจะเห็นว่าอันนี้เป็น template ที่ดีสามารถใช้ได้ในการอธิบายความเคลื่อนไหวของระบบเศรษฐกิจทั้งหมดได้ โดยสรุปมีกฎง่ายๆ สาม ข้อที่ใช้ได้ทุกฝ่ายเลยแหละครับ อย่างแรกอย่าปล่อยให้มีหนี้เพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้ เพราะภาระหนี้จะทำให้เราพังในที่สุด ประการที่สองครับอย่าให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าผลผลิตที่แท้จริงหรือว่า productivity เพราะในที่สุดเราจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน และสามครับทำทุกวิถีทางเพื่อเพิ่ม productivity ผลิตผลของเราหรือของประเทศของเรา เพราะในระยะยาวนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และนี่ก็เป็นคำแนะนำง่ายๆนะครับสำหรับพวกเราทุกคนเลยนะครับทั้งในแง่ของนักลงทุนแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายในระดับประเทศคิดยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับและสามารถย้อนกลับไปดูคลิปตอนแรกกันได้จะได้เข้าใจภาพรวมของเศรษฐกิจว่าทำงานอย่างไรนี่คือ EigBanphot Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้วันนี้สวัสดีครับ